นะคะวันนี้จะมารีวิว texture pack นะครับ นี่ก็จะเป็น texture pack สีแดงดูสวยมาก อ่านะครับ ธนูนี่
เขาตรงจาก แน่นอนว่าเขาไม่อยู่ในกลุ่มที่ทำเวลาได้ดีที่สุดแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเกมเรียนรู้ในการแข่งครับ
เนี่ย เป็นธนูนะ
ไกลยิ่งขึ้น
โคตรสวยเลย
ที่จะเป็นสิบห้าคนแรก
แค่หนึ่ง
หิน ดูเหมือนว่าเขารอให้รองเท้าเขาแห้งนะครับการพยายามครั้งแรก ไม่มีครับแล้วเขา
นี่ครับนี่ก็เป็นธนู
เขาได้เรียนรู้
น่าสวยมาก
ของนิกจริง
แล้วมาดูบล็อกเพชรกันดีกว่า
ๆดูเหมือนว่าเขาจะขึ้นจากทางข้าง
เนี่ย
ที่เขาพยายามจะหาจุด
โคตรสวยเลย นะครับเดี๋ยวผม
สิ่งครับ
บล็อกทองบล็อก emerald ให้ดู นี่ สวยอ่ะ ผมจะให้เครดิตไว้ด้านล่างนะฮะ
ความพยายามครั้ง
เป็นดาบ
เยี่ยมเลยพระเอกนะครับ
มาดู pickaxe กันดีกว่าเอ้ย ชุดเกราะนี่ โคตรสวยอ่ะเออดูดิ อ่ะต่อไปจะเป็นแบบ
ในฐานะที่เป็นแฟนของนักบิน
Ender Pearl ก็เหมือนเดิมนะ
หลายครั้ง
แต่ปุ่มตรงกลางครับผม
ที่เคย
อุ้ยสวยอ่ะแบบเป็น สี่เหลี่ยมเลย
เขากำลังเก็บต่อพยายามสูดลมหายใจเข้ารวบรวมสมาธิ เวลายังคงเดินต่อ
นี่ฮะ
ถึงตรงนี้อย่างที่คุณ
เป็น
ผมจะผ่านอุปสรรคตรงหน้าก็พอแล้วเขาขึ้นไปแล้วว้าวนั่นเป็นการกอดที่ไม่เหมือนใครบนบันไดปลาแซลมอน
งอโอเคมันร่วงอะ
กระโดดเบาๆและตรงมาจากแทรมโพลีน
นี่เป็นน้ำนะน้ำ น้ำใสเนาะ
ทางนี้ครับ
ใสเหมือนลุง
ขึ้นบนถนนไม่ได้
เออแสงเงา
จะโหนไปหน่อยนะครับ
ลาวา แล้วไฟแช็กล่ะ นี่โอ้ยสวยว่ะ ไม่ขึ้นหัวด้วยนะฮะ ไว้ฆ่าคนได้ง่ายๆ โอเคนะฮะเลเวลก็จะเป็น แบบ สี่เหลี่ยมอะ แล้วแล้ว นี่นี่สวยมากเลย แบบเวลา ในกล่องไงอยากเห็นกล่อง
ผมชอบที่นี่เป็น ของเขา
นี่กล่องเทพ นี่กล่องใช่ไหม อ่ามันจะมองทะลุด้วยนะ เห็นไหมครับทะลุมา ก็ถ้า คลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะ ผมจะให้เครดิต คนที่ผมเอามา ฮะแบบเป็น ฟีน้องไทม์มั้งไม่รู้ จำไม่ได้นะ